สวัสดีค่ะ ไหนๆเราก็มามีมาสายนี้นะคะเรามาถ่ายทางนี้เราก็ต้องทำให้สุดๆไปเลยค่ะนะในการทำความดีนั่นเองค่ะ เราจะมาแบ่งปันพระคาถาของท้าวเวสสุวรรณโนจากประสบการณ์ที่เราเคยขอพรท่านนะ ไหนๆเราก็ทำบุญให้ท่านตลอดอะไรเงี้ยเราก็จะมาแบ่งแบ่งวิธีเคล็ดลับในการขอพรท้าวเวสสุวรรณโนเนาะ เวลาท่านให้เรามาเวลาท่านให้ทรัพย์เรามาเนี่ยวิธีการปฏิบัติคือ เราต้องทำบุญให้ท่านเพิ่มนะเดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านโมโหเราท่านโกรธเรานะเออ อ่ะ สวดบูชาป้องกันคุณไสยพูดผีปีศาจทำให้เจริญทรัพย์ อีติปิโสภควา ยะมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มารานังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายขาพันตา ภัก ทะภูริโตเวสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ บุญกุศลอันใดที่ลูกได้ทำบุญมาในวันนี้ลูกขอแบ่งบุญนี้ ให้กับพ่อท้าวเวสสุวรรณโนเมื่อเช้าก็ทำกับท่านนั่นแหละแล้วก็ขอให้แบบ ข้าพเจ้า มีความสุขพ้นทุกข์แล้วก็มีปัจจัยไหลมามากนะ เลี้ยงดูครอบครัวได้เธอแล้วก็ขอให้ ช่อง YouTube ของข้าพเจ้ามีคนติดตาม เป็นล้านล้านคนด้วยเธอนะสาธุสาธุสาธุนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะไว้เคล็ดลับไม่ได้อะไรมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเราเคยไปขอพรท่าน แค่ขอเรื่องเงินละค่ะขอให้ได้เงินมาก็ได้เงินมาจริงๆค่ะแต่เราไม่เคยระบุว่าเราต้องการเท่าไหร่นะก็อาจจะต้องระบุนะ เช่นหนูต้องการมีรายได้เดือนละล้าน ก็ขอให้หนูได้ในช่อง YouTube นี้ด้วยเถอะ และหนูจะแบ่งพระคาถาของ หลวงของของท่านท้าวเวสสุวรรณโนให้คนได้ขอพรไปด้วยกัน เราจะพาทุกคนนั่งสมาธิด้วย
หรือเปล่าล่ะ อยากอยู่ด้วยก็ตอนนี้ก็อยู่กับผมไม่ใช่หรอ ก็คือจะย้ายมาอยู่บ้านผมเหรอ โอ้ หายแล้วไม่อยู่ ฮะอ่าไม่ เนี่ย อ่าเอาเป็นว่า เสียสบายแล้วก็ยอมรับไปก่อนเนาะอ่าเอาเป็นได้ได้อยู่แล้วไปอยู่เลยอยู่เลยครับเอง มาได้ยังครับเนี่ย
เสร็จแล้วครับ ของคุณผู้หญิงเป็นครับเพลงนะครับ ส่วนของ
ทำไมไม่เอามาเสิร์ฟอะครับทำไมต้องไปโยนตรงนั้นด้วยครับของผมครับมือของผมครับ
ครับผม
เฮ้ยนั่งคอคุณมีอะไรอ่ะ
แล้วก็กินต่อ
ตัวอะไรกันแน่เนี่ย นั่งไม่ออก นั่งไม่ออกเลยบ้านตัว
เดี๋ยวจ่ายครับก่อน
อ่ะแล้วอ่ะแล้ว
ที่ไหน
ไปก่อนเลย
อ๋ออยู่
โอเค เออเดี๋ยวเขาจะพาเองลงหนังนะเองเคยไปดูหนังเปล่า เองหมุนเองหมุนอีกแล้วเองนะฮะ อ๋อ เนอะ โรงหนังมันก็จะมีแบบว่ารู้จักแต่ว่าหนังนะมันจะเป็นแบบก็คือเออคุณก็เหมือนมาจากในหนังอะเอาง่ายๆ ไม่ได้คุณก็เหมือนมาจากในหนังอะอะโอเคขึ้นไหนดีกว่าที่รัก จอดได้ครับ จอดบ่อยแล้วครับ อ่าที่รักดูดีกว่า มามามาพนักงานอยู่ไหนเนี่ยอ้าวพนักงาน อ้าว ถ้างั้นเราเข้าฟรีดีกว่าไหมเพราะว่าประตูเปิดอยู่เข้าได้ครับเพราะว่าบางทีเขาสมัยก่อนตอนนั้นเราเข้าฟรีอ่ะ โอ้เหมือนวันนี้จะดูหนังฟรีอ่ะวันนี้จะดูหนังฟรีนะตัวเอง ดูเรื่องนี้ดีกว่าเอ่อทีวีแมนเว็บทีวีทอยเล็ตไง ใช่ อุ้ยคนเต็มโรงเลยอ่ะ สวยดีนะด้านบนไหม ดีขึ้นมาเลย ใช่ ทำไมแบบเธอมายากดีจังเลยอ่ะ ใครอ่ะ คนทุกวันเลย อืมอันนี้เป็นเอ่อตอนที่ตัวเอกขับรถไปหาเอ่อนี่หรือเปล่าภาคอันนี้อ่ะ น่าจะเรื่องนั้นแหละจำได้ ใช่
ฮัลโหล ว่า มีอะไร ดูหนังอยู่อะไร ดูหนัง
ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะ วิธีการขอพรท่านก็แค่แบบว่าสวดพระคาถาท่าน แล้วก็เหมือนทำบุญให้ท่าน เวลาไปทำตามศรัทธา หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าอย่างตัวพี่คือคือเชื่อว่าการสวดพระคาถาท่าน ก็เป็นการทำให้เราสงบสุขได้ค่ะ เรารู้สึกนะ เวลาเราไปสวดพระคาถาท่าน เราจิตใจสงบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วจิตเราเหมือนจิตเรานิ่งอ่ะ ก็เหมือนเราได้บุญค่ะ แล้วทีนี้ความเฮงก็จะมาคือเงินมันก็จะมาหาเรา เราเคยมีครั้งหนึ่งที่เราเคยไปลองขอพรท่านครั้งนั้นนะ ก็คือแฟนเอาเงินมาให้หลายร้อยมากนะคะ ที่เขาเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทุกครั้งที่ได้เงินมาเนี่ยค่ะ เหมือนใครให้เงินเรามาก็แล้วแต่ แต่เราก็เหมือนเราติดหนี้ ท้าวเวสสุวรรณโนหรือเจ้ากรรมนายเวรของเรา เช่น เราอาจจะบอกแฟนว่าให้ถวดสวดคาถาท้าวเวสสุวรรณโนสิถ้าคุณอยากได้เงินเพิ่มอย่างเงี้ย เพราะคุณเอามาให้เรา สมมติว่าเพื่อนๆ เอาเงินมาให้พี่ซื้อสินค้าพี่ใช่ไหม แล้วเราบอกว่าไปสวดพระคาถาท้าวเวสสุวรรณโนสิ จะได้มีเงินทรัพย์มากขึ้น จะได้มีความสุข แล้วทรัพย์จะได้ไหลมาเทมา ทีนี้หากคุณไม่ปฏิบัติ พี่ก็ ช่วยอะไรคุณไม่ได้ค่ะนะ เหมือนแฟนเนี่ย เราก็บอกให้แฟนทำ สวดพระคาถาเงินล้านสิ สวดมนต์นั่งสมาธิสิ แล้วเงินจะมามากกว่านั้น เช่นจากที่ได้หาได้แค่สองร้อยอาจจะหาได้หมื่นหนึ่ง จากที่หาได้หมื่นเดียวอาจจะหาได้แสน จากที่หาได้แสนอาจจะหาได้ล้านก็ได้นะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่บางคนส่วนมากก็ไม่อยากทำดี ก็ไม่อยากทำงานช่วยใคร ก็อยากเป็นเหมือนมนุษย์ ทั่วไป แต่ก็เพราะอย่างนี้แหละที่พี่อยากทำให้สำเร็จเพราะว่ามันไม่รวยไงคะทุกคน เพราะการที่เราเป็นเหมือนมนุษย์อ่ะ มันไม่สามารถที่จะทำให้เรารวยได้อ่ะ แต่ถ้าหากว่าเราทำปฏิบัติเหมือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านทำ มันก็จะมั่งคั่งค่ะ ตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกพี่เชื่อแบบนี้ค่ะ นะพี่ก็เรียนรู้นะ เรื่องของกฎแรงดูดกฎจักรวาลด้วยนะคะ เพราะเราก็อยากมีชีวิตดีขึ้นค่ะ แล้ว ไหนๆเราก็ทำความดีแล้วเนาะ สู้เราทำแม่งทุกอย่างอะค่ะ ในอะไรที่มันเป็นความดีที่เราเคยได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราก็จะให้ทุกคนหมดไม่มีกักค่ะนะคะ ก็ลองขอพรท่านดูนะ เผื่อท่านจะเมตตา อย่างเช่นพี่ก็สวดพระคาถาเงินล้าน ก็มีบารมีของท่านอยู่ด้วย หลักๆ ประวัติของท่านก็คือท่านนั่งสมาธิเยอะมากค่ะนะคะเรายังนั่งไม่ได้ครึ่งหนึ่งของท่านเลยเนาะ ก็อยากจะนั่งนานๆเหมือนกันเนาะ เผื่ออาจจะเกิดปาฏิหาริย์กับครอบครัวเราอย่างรวดเร็วก็ได้อย่างเงี้ยค่ะนะถ้าถ้าคุณไปฟังประวัติ นะเห็นไหมจักรวาล confirm ฟังประวัติท่านแล้วค่ะ ทำไมท่านถึงเป็น ผู้ปกครองในเรื่องของทรัพย์นะคะ แล้วมีใครก็ไปขอพรท่าน เพราะประวัติของท่านเนี่ย เป็นผู้ที่คุ้มครองทรัพย์ในโลกทิพย์ แล้วท่านก็ชอบนั่งสมาธิด้วย ถ้าหากอยากให้ท่านช่วยในเรื่องทรัพย์โลกทิพย์หรือมีกระทั่งเทวดามาช่วย อ่า เราค่อนข้างที่ต้องนั่งสมาธิเยอะนะคะ จนเห็นแสงสว่าง เราเคยลองนั่งดูนั่งจนแบบอย่างเช่นว่าพี่เจ็บคอใช่ไหม นั่งจนหายเจ็บคอ นั่นแหละก็คือถือว่าได้นะ <coughs> ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะอ่า